มาอีก216 บาทคุณผู้ชมสวยอยู่ครับจังหวะนี้ Y 3ตัวที่คูณ 10 มาอีก960 บาทคุณผู้ชม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเล่นเกมสล็อตมาจองเวย์2นะครับเกมสุดฮิตยอดนิยมเกมนี้นั่นเองนะครับสำหรับสล็อตมาจองเวย์2นะครับ วันนี้นะครับผมเล่นในช่วงเวลานะครับประมาณ บ่ายโมงนะครับเป็นช่วงเวลาเดิมนะครับที่ผมบอกทุกคนเสมอนะครับช่วงเวลานี้นะครับเรทการออกมันจะดีมากๆนะคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมมากับทุนประมาณ400นะครับเบ็ดที่20 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าช่วงเวลานี้นะครับยังทำกำไรให้เราได้อยู่ไหมนะครับแต่จังหวะนี้เราลุ้นเข้าฟรีเกมนะคุณผู้ชม ช่องแรกไม่เข้านะครับเราเหลืออีก1ช่องเป็นช่องสุดท้ายยังไม่มานะคุณผู้ชมได้มา5บาทนะครับปลอบใจไปก่อนจังหวะนี้ได้มา5บาทนะครับคุณผู้ชม เราไปลุยกันต่อจังหวะนี้96 บาท Y 1ตัวนะครับคูณ2ไม่มาคุณผู้ชมได้มา96 บาทนะครับ3บาทครับจังหวะนี้คูณ2ไม่มาแต่ว่าก็ถือว่าเข้าดีอยู่นะคุณผู้ชมมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังเข้าแบบน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะมีการเข้าแบบหนักๆไหมนะครับ ไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้20 บาทนะคุณผู้ชมคูณ2ยังไม่มานะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับแอดมาได้ที่ @084WGHQQ นะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมเข้ามาเป็นครอบครัว บอย แอนด์เดอะแก๊ง ด้วยกันได้นะครับจะมีเทคนิคนะครับแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมนะครับจัดในเร็วๆนี้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูเกมกันต่อดีกว่านะครับจังหวะนี้11 บาทนะคุณผู้ชมคูณ2มาที่12 บาทนะครับคูณ3มาไหมครับไม่มาคุณผู้ชมปิดไปที่23 บาทนะครับ ไปลุยกันต่อครับ เริ่มเงียบแล้วครับเริ่มเงียบแล้วนะคุณผู้ชมเริ่มเงียบแล้วนะครับจังหวะนี้ลุ้นเข้าฟรีเกม มาไหมครับสวยมากคุณผู้ชมเข้าฟรีเกมไปที่เรียบร้อยนะครับอีกช่องหนึ่งไม่มานะคุณผู้ชมครับ ได้มา12 บาท Y 1ตัวโอเคครับเราได้เข้าฟรีเกมไปที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าฟรีเกมนะครับจะเป็นยังไงครับฟรีสปินวอน10 ครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง ไปครับ หมุนไปแล้วครับคุณผู้ชมจังหวะนี้โอเคครับ32 บาท Y 1ตัวนะครับคูณ4มาอีก36 บาท Y 1ตัวเหมือนกันคูณ6มาอีก216 บาทคุณผู้ชมสวยอยู่ครับจังหวะนี้ Y 3ตัวที่คูณ10มาอีก960 บาทคุณผู้ชม960 บาทได้อยู่โอเคบิ๊กวินไปนะครับจังหวะนี้ สวยอยู่ครับคุณผู้ชมแจ๋วได้อยู่ นะจังหวะนี้ mega win ไปแล้วนะคุณผู้ชม ขึ้น mega win ไปแล้วนะครับ อ่ะมา โอเคครับ super mega win ไปแล้วนะคุณผู้ชมจังหวะนี้ โอเคครับปิดไปที่ 1,200 กับอีก 44 บาทนะคุณผู้ชมจังหวะนี้ได้อยู่แจ๋ว สวยมากครับไปลุยกันต่อคุณผู้ชม ไม่เข้านะครับโอเคครับจังหวะนี้ 12 บาท Y 1ตัวคุณผู้ชม ไม่มานะครับได้มา 12 บาทไปลุยกันต่อคุณผู้ชม ลุยกันต่อนะครับ โอเค24 บาทครับ Y 1ตัวเหมือนเดิม Y 1ตัวเหมือนเดิมอ่ะ8 บาทนะครับที่คูณ4คูณ6คูณ6ไม่มานะคุณผู้ชมได้มา32 บาทนะครับ ไป 3 ครั้งโอเคครับ Y 1ตัวเหมือนเดิมครับจังหวะนี้คูณ4มาอีก4 บาท Y 1ตัวที่คูณ6คูณ6มาอีก108 บาทกับ Y 3ตัวคุณผู้ชมคูณ10มาอีก30 บาทนะครับมาโอ้โห ได้มา152 บาทนะคุณผู้ชม อ่ะเหลือโอกาสอีก2 ครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ โอเคครับ Y 2ตัว48 บาทนะครับ อ่ะมาอีก320 บาทครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ น่าเสียดายน่าเสียดายมากคุณผู้ชมไปดูเกมกันต่อนะครับ อ่ะจังหวะนี้ Y 4ตัวคุณผู้ชมสวยมาก52 บาทได้มาอีก564 บาทสวยอยู่มาอีกไหมไม่มานะคุณผู้ชมบิ๊กวินไปครับเบาๆ สำหรับช่วงเวลานี้นะครับก็ถือว่าเรทการออกยังดีเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมสามารถ ไปเล่นตามได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับช่วงเวลานี้นะครับจังหวะนี้ big win ไป600กับอีก16 บาทนะครับ คุณผู้ชมมา เอาขึ้น network busy นะครับเน็ตไม่ค่อยดีนะครับพอดีช่วงผมอัดเนี่ยเป็นช่วงตอนฝนตกนะคุณผู้ชม ไปครับ last free spin มา Y 2ตัวโอเคครับ คูณ4มาอีก256 บาทคูณ6คูณ6ไม่มาคุณผู้ชมอ่ะ262 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู total win กันดีกว่านะคุณผู้ชม total win ของเราจะเป็นยังไง 2,600 กับอีก86 บาทนะคุณผู้ชมสวยอยู่ถือว่าได้อยู่นะครับ total win ไป 2,600 กับอีก98 นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับที่มีกำไรดีๆแบบนี้นะครับสามารถแอดมาได้ที่ @084WGHQQ นะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
等我諗下先。爽手啲啦，瞓都瞓啦。
วันนี้ผมบอย แอนด์เดอะแก๊งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ